ฮ่าหวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจที่เกินกันด้วยนะจ๊ะนี่นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะครับเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวคิงภัยพิบัติไม่คิงแห่งอัคคีภัยนะท่านผู้ชมนะเออลูกน้องไคโดสโนตริงนะท่านผู้ชมนะ <coughs> นี่โหลดเกมนี้อยู่นะนั่ง คำบรรยายใต้คลิปนะมาโหลดมาเล่นกันได้นะครับมันมีเล่นทั้ง iOS Android คอมพิวเตอร์ พี ซี นะเป็นเซิร์ฟจีนแล้วก็มีแปลไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะโหลดผ่านแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game วิธีการโหลดผมทำสอนลงไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วนะท่านผู้ชมนะลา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 วะจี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 เกนยูมามาก็ดู <coughs> วันนี้พี่จะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูนะ ก็เกมนี้ถ้าเล่น พี วี พี นี้มันต้องใช้ วี พี เอ็น นะท่านผู้ชมนะเออถ้าเป็นในส่วนของเอ่อ ปึ๊บนี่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 สวย อุ้ย สวยทุบก่อนบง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 สวยครับ อือสวยนี่ ว้าบ้ากันยังไงลูก ชุบสวย นี่นี่เรียบร้อยครับบอกเลยเออก็ถ้าเล่น พี วี พี อย่างนี้มันต้องใช้ วี พี เอ็น นะท่านผู้ชมนะเออ ปึ๊บสวยบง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 สวยเออ ชึบชึบ ชึบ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 โอ้โหโดน skill ไปก่อน ไอ วี พี เอ็น ก็ใช้ ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมนะอันนี้พี่อ่ารับเติมอยู่นะครับส่วนเติมเกมก็เติมผ่าน Richman Shop ได้เลยนะท่านผู้ชมนะโคเตโคตึงโอ้รอบนี้เจอตึงมาคนดูเอาไงดีวะอย่าจ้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 าสวยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย บ้าเอ้ยแล้วทำไมภาพเกมเรามันไม่ชัดวะคนดู <laughs> ทำไมภาพเกมเรามันไม่ชัดผมตั้งค่ากราฟิกไม่ชัดเหรอเฮ้ยเอาล่วงนั้นน่ะ สวย สวย เอออ้าวโอ้โห skill กูวืดอีก วุ้ยต่างคนต่างวืด สวยสวยดาบดาบพี่
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สูงอยู่คนดู สวย เยอะปึ๊บ จ้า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  โอ้โหกูโดนอีกแล้วเออ เออล่วงเลยฮะ บ้าเอ้ยคราลาลาลาวะ สงสัยผมไม่ได้ปรับภาพให้มันชัดมาคนดู สวยเรียบร้อย เอาเฮ้ย สวย เออเออ อะไรวะเฮ้ยคนดูผม skill วืดได้ไงวะเออฝีมือ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยคนดู อืออืออือ อือ บักอือบักอือ นี่เป็นไงล่ะคนดูปะดิ สวยทีบครับ ปึ๊บสวย เรียบร้อยโอ้โห คนดูกว่าจะเอามันลงได้ เหนื่อย นี่เนี่ย เออ ลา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 วะสวย สวย โอ้โหโดนครับคนดู skill นี้โดนจินบี จินบีโอ้หมัดละสองพันหรอไอ้เวอร์ เฮ้ย มึงต่อยยังไงหมัดละสองพัน เวอร์จัดคนดู สวย โอ้ นี่ ชวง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 เฮ้ย โอ้โหโดนมันม้วนโดนมันม้วนคืน อ้า หายเลยเลือด <laughs> เฮ้ย โดนสเต็ปว่ะคนดูโดนมันสเต็ป โดนมันสเต็ปซิ่ว ลันลันลันล่ามาเจเจเจชิเกนนี่ใส่ก่อนได้เปรียบสวย โทษทีว่าน้องโอ้โห เฮ้ย โอ้โห โหดนะเนี่ยคนดูไอ้นี่มันเล่นจินบีโหดว่ะถือว่าใช้ได้เลยนะครับคนดูนะ นี่สวยสมะฮาดาชิ ปึ๊บสวย อือ นี่ อือ อืออือเออ บ้าเอ้ย สวย นี่สวยโดนครับดอกนี้เหอเหอ อือ เหยียบ แตก นี่ไปดิ <laughs> อย่านะครับไม่ง่ายนะเหมือนจะง่ายนะแต่เจอบีนี่ยากอยู่ อาจจะจิ๊บนักได้เลยในทันทีโอ้ อือ เอาดิเอาดิ นี่ นี่ เว้ยเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ อะไรเบื่อ สวยอะเออ มันกล้าจะกดเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลยนี่ว่าไอ้บ้านี่โอ้ย
俺はお前を過大評価している。
ไอ้บ้านี่มันกล้าจะกดเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลยคนดู <laughs> มันจ้องนั่นนะมันจ้องกดเลยนะคนดูเมื่อกี้นี่ เออ ผมไปปรับภาพก่อนคนดูเมื่อกี้นี้มันผมปรับภาพไม่ละเอียดนะฮะ ลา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 วะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชิเกะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ออกมาก่อนออกมาก่อนทำไมมันปรับภาพไม่ละเอียดวะเฮ้ย อ่าอยู่ในหน้านี่ฟันเฟืองมีปรับภาพนะครับให้มันแบบละเอียดละเมียดละไมนะท่านผู้ชมนะ เอ๋ ผมว่าผมก็ปรับภาพสุดแล้วนี่ เออมาเว้ยลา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 วะเจเจเจชิเกตสวย หยอบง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 สวยนี่เออโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดน skill ได้ไงวะเออเออเออ ปุ๊บปั๊บปุ๊บ เออเออเป็นไงล่ะหลบได้ครับโทษทีพี่ ยาฮูโอ้ skill อะไรวะนะ เออโดนครับอย่างนี้แหละ อ้าวกดออกเลย <laughs> อะไรอะพี่ผมเพิ่งจะเข้ามาเล่นบ้าเอ้ยรีบกดออกไปไหนอะ เฮ้ยกำลังจะได้โชว์ตึงโชว์กรอสเลยนะคุณดูนะ บ้ากะอย่าได้ ลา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 มาชิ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 เกนสตรีมรามันชิเกน มาดิน้อง ยาฮู เฮ้ยจ้ะสวยบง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 พีเคเฟิร์สนี่เออ พีเคเฟิร์ส นี่นะสวยอืออือ สวย เฮ้ย จิ้ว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 หยอ ระเบิดครับลงโอ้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  อือสวยเรียบร้อยดิอย่างนั้นน่ะ นี่นี่โอ้ย อือสวยนี่นะโดนเนี่ยครับบอกเลย เฮ้ยชึบ ปั๊บฟับฟับสวยเรียบร้อยครับ นี่ นี่ เรียบร้อย <laughs> พีเคเฟิร์ส โจเคคาน่าโอโลเอรังโกเอราโนเอรังกิงกังกิงกังปิ้ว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 สวย ลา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 วาเชเชเชชิเกนสวย โอ้โอ้ อือสวยครับ นี่โอ้ย ปิดไปได้ยังไง อือไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโทษทีว่ะ ขอโทษครับพี่ชายบูมสวย นี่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 เป็นไงล่ะ สวย สวย โอ้ยโอ้ย ลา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 มาเชเชเชชิเกนสวย อือ สวยนี่เนี่ยอือเก็บหมดครับบอกเลยคิงแห่งอัคคีภัย วู้ฮู้โหดจัดชึบสวยครับ อือเรียบร้อย <laughs> ไปหวันดิ เฮ้อ อือโดนแล้วครับ ชายงูจุม อือ ถึงกระล่วงถึงกระล่วง yeah come on boy ลุยกันต่อลุยกันต่อเดี๋ยวจิ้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 วสวยครับ สวยพีเคเฟิร์สนี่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  โอ้ โอ้ยโอ้โหโจนเวียนเออ เออคาตาคุริ มือขวาแห่งบิ๊กมัมกับมือขวาแห่งไคโดนะท่านผู้ชมนะ เอ๊ะ แตกดิ ลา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 วาชิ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 เกนสตรีปลาวาชิเกน อือโห สวยถีบติดครับ นี่แน่เฮ้ยโอ้โหแม่งใช้ได้ไหวนี่ไอ้หนุ่มนี่ ชเวงสวยครับ โอ้ อือ นี่ดิ เอาดิเอาดิสวย รูดเลยดิครับ โจะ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  เฮ้ยยังโดนอีกแล้วเหรอคนดูเอื้อเอื้อ เอื้อ โอ้โอ้โอ้ เออ บ้าเอ้ยชเวงสวยครับ นี่ สวย ไอเนี้ยหลบได้ไหม ไอเนี้ยหลบได้ไหม เรียบร้อย <laughs> อย่านะครับน้องอย่านะครับน้องมันไม่ง่ายนะครับเจอกับพี่เนี่ยพี่บอกเลยนะครับ สวยเลยฮะ <coughs> เฮ้ยอุซบก็โหดนะคนดู ดอกพฤกษา ลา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 วาชิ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 เกนส์ เย้ นี่รับต่อครับเรียบร้อย สวยครับโอ้โหวันนี้รับใบตึงๆนี่ว่า เดี๋ยวผมเล่นภารกิจเขาเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาสุ่มซันจิ วินสโมกซะหน่อย ซันจิเรสูตรนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยออกยากมากนะอีกสี่สิบอีกนั่นนะผมน่าจะสุ่มสักประมาณสักหกสิบกว่าๆคนดูถึงจะถึงจะตันถึงจะได้นะ ออกยากออกยากตัวอันนี้ผมได้ยี่สิบใบแล้วเก็บไว้ก่อน โอเคไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้ไต่แรงนี่ว่าคนดูนะ ลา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 วาชิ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 เกนสตีฟลาวาชิเกน มาเว้ยมาเว้ย ตุกจะจะจะกระตุกจะ โอ้เจอแบรนด์ตัวไหนเนี่ย ไม่มีนี่หว่าโอเคอะได้อยู่อย่างนั้น ไปฮะ ลุย ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โห เจอตัวตึงเหมือนกันซะด้วย นี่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 สวยครับ สวย พีเคเฟิร์สนี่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 สวยครับ เออ สวย ปึ๊บ สวย อือ มาดิมาดิ สวย อือโดนครับบอกเลย เออโอ้ยโอ้โห นี่เป็นไงนะเข้าปะทะกันเลยมาดิ จิ้ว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  อือสวยครับโดนอยู่ อ๋ออือ ฟึบฟึบสวย อือโอ้โหบ้าเอ้ย เนี่ยถ้าไต่แรงมันจะเล่นยากหน่อยนะครับคุณดูนะ เอ้ยตัวผมมันไม่เหยียบพื้นสักทีอ่ะ นี่ นี่สวยสวยสวย เออ เออ เฮ้ย เออโอ้โห โอ้โห มีโอกาสแพ้นะคนดูนะรอบนี้ เฮ้ยจิ้ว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 สวย เออเรียบร้อย <laughs> ตาย เอาไปกิน เอาดิเอาดิ ลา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 มาชิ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 เกนสวย ปึ๊บ นี่นี่อุ้ย วืดครับคนดูพีเคเฟิร์สโอ้โห โป้งป้างโป้งอุ้ย เอาดิเอาดิ อือ สวย นี่แหละ หยอดขึ้นฟ้าได้คนดูอือ ปึ๊บ บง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 สวย สวยนี่โดน อือเฮ้ยเฟสแฟกไปโดน อือสวย สวยสวย เอาดิเอาดิ สวยครับโอ้โหโหดจัดคนดูผมบอกเลย นี่แน่ นี่แน่ โอ้ เออ เรียบร้อยครับคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้การสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายในคลิปนะสำหรับวันนี้พี่โกรไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า